แค่การนั่งทำงานนานๆ หรือนั่งดูซีรีส์แบบเพลินๆ คุณอาจกำลังสร้างระเบิดเวลาไว้ในขาตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัว ผมกำลังพูดถึงลิ่มเลือดในหลอดเลือดดำที่มันอันตรายถึงชีวิตได้เลย โดยเฉพาะกับคนที่ไม่ค่อยขยับตัวครับ ทุกคนลองนึกภาพตามนะ หลอดเลือดดำที่ขาของเราเนี่ยมันอยู่ไกลหัวใจมากเลยใช่ไหมครับ แรงดันเลือดเนี่ยมันก็จะต่ำหน่อยๆ ถ้าเรานั่งนานๆ ไม่ลุกไปไหนเลย เลือดเนี่ยมันก็จะไหลเอื่อยๆ นิ่งๆ พอเลือดมันนิ่งนานๆครับ ประกอบกับปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ อย่างการสูบบุหรี่ หรือว่าน้ำหนักตัวที่มันเยอะจนเกินไป เลือดเนี่ยมันก็อาจจะจับตัวกันเป็นก้อนครับ เป็นลิ่มเลือดขึ้นมาได้ อาการเนี่ยที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือขาจะบวมแดงขึ้นมาแค่ข้างเดียว ซึ่งความน่ากลัวมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าวันดีคืนดีไอ้ลิ่มเลือดก้อนเนี้ยมันเกิดหลุดและลอยตามกระแสเลือดกลับไปที่หัวใจของเรา และหัวใจก็ปั๊มมันต่อไปที่ปอด พอลิ่มเลือดไปอุดปุ๊บ ปอดขาดเลือดทันทีครับ คนไข้ก็จะเหนื่อยแบบเฉียบพลัน ออกซิเจนตก ถ้าไปโรงพยาบาลไม่ทัน หัวใจล้มเหลว เสียชีวิตได้เลยนะครับ แล้วทางป้องกันที่ดีที่สุดแบบไม่ต้องลงทุนอะไร คืออะไรครับ ใช่ครับ ออกกำลังกายอีกแล้วครับ เวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ย กล้ามเนื้อขามันจะบีบตัวไล่ให้หลอดเลือดดำไหลเวียนดีขึ้น เหมือนมีปั๊มช่วยอีกแรงหนึ่งเลยนะครับ พอมันไหลเวียนดี มันก็ไม่จับเป็นก้อน แถมร่างกายยังฉลาดอีกด้วยนะครับ มันจะสร้างสารคล้ายๆกับน้ำยาเคลือบหลอดเลือดออกมาครับ ป้องกันไม่ให้เลือดแข็งตัวง่ายๆอีกด้วย แล้วต่อให้โชคร้ายนะครับ เกิดโรคนี้ขึ้นมาจริงๆ คนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ หัวใจกับปอดเนี่ยจะแข็งแรงกว่าคนปกติที่ไม่ออกกำลังกาย มันจะทนทานและยื้อเวลาให้เราไปถึงมือหมอได้ทัน ไม่มีใครดูแลหลอดเลือดของเราได้ดีไปกว่าตัวเราเองครับ เริ่มวันนี้เลย ร่างกายของคุณในอนาคตจะกลับมาขอบคุณคุณในวันนี้แน่นอนครับ